ฤทธิ์มีดสั้น ตอนที่ ห้าสิบ หัตถ์สะท้านวิญญาญ จวบจนแท่งเงินมาถึงเบื้องหน้าสายตาคนชุดขาวจึงพลันยื่นนิ้วชี้กับนิ้วกลางของมือขวาไปคีบแท่งเงินไว้นิ้วทั้งสองของมันถึงกับคล้ายกรรไกร เหล็กที่คมกริบหนีบเบาๆก็ตัดแท่งเงินนั้นออกมาได้ครึ่งหนึ่งคนชุดขาวยิ้มพลางกล่าวเสียงราบเรียบเพลงกระบี่ของท่านกลับไม่อ่อนด้อยแต่เสียดายที่ช้าเกินไปบ้างปากส่งเสียงคำหนึ่งนิ้วได้หนีบไปครั้งหนึ่งเมื่อกล่าววาจาประโยคนั้นจบแท่งเงินที่ยาวสามเสียถูกนิ้วมันตัดเป็นสิบหกสิบเจ็ดท่อน ร่วงหล่นกับพื้นดังติงติงตังตังตลอดเวลา เหล่งเล้งที่ยืนอยู่แต่ไกลตอนนี้อดไม่ได้ต้องสูดลมหายใจหนาวเหน็บเฮือกใหญ่กระซิบขึ้นว่าหรือมือคนผู้นี้มิใช่เป็นเลือดเนื้อหรือ ผู้อื่นเมื่อเห็นแท่งเงินในมือหมอดูตาบอดเหลือเพียงชิ้นเล็กๆเท่านั้นต่างตระหนกจนหน้าเผือดขาวราวซากศพไหนเลยยังจะกล่าววาจาได้แม้สักครึ่งคำคนชุดขาว ยกมือไพล่หลังอีกครั้งกล่าวเสียงเย็นชาว่าเงินเราได้มอบออกไปแล้วก็เป็นของท่านท่านยังไม่เก็บขึ้นอีกหรือ หน้าหมอดูตาบอดยิ่งเขียวคล้ำจนน่าสะพรึงกลัวกว่าเดิมพลันงอเอวลงไปเก็บเศษเงินบนพื้นขึ้นทีละชิ้นมิส่งเสียงอะไรสะบัดหน้าได้ก็ผละไปทันทีพวกชายฉกรรจ์เสื้อเขียวหญิงชราตาบอดต่างก้มศีรษะติดตามหลังไปเป็นทิวแถว เหลงเล้งหัวล่อเบาๆพลางกล่าวว่าตอนมาภาคภูมิจนฮึกเหิมตอนออกไปตอแต้จนระทวย พวกประดานี้ยังไม่เสียทีเป็นวีรบุรุษที่รู้สถานการณ์ลี้คิมฮวงครุ่นคิดอยู่ชั่วขณะพลันกล่าวว่าท่านแลเห็นร้านขายเกี๊ยวน้ำทางนั้นหรือไม่ มิเพียงเห็นแต่แรกเท่านั้นยังยิ่งคิดจะไปชิมดูอีกด้วยตกลงท่านรอข้าพเจ้าอยู่ในร้านนั้น เหลงเล้งงุนงงวุบหนึ่งจึงกล่าวว่าท่านจะไปไล่ตามขอทานผู้นั้นหรือขอทานผู้นั้นคลานขึ้นได้และกำลังเดินยิ้มแย้มไปที่เบื้องหน้าทั้งมิได้เข้าไปขอบคุณคนชุดขาวและมิได้เหลือบแลผู้อื่นแม้สักแวบเดียวด้วยคล้ายดังเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อครู่มิได้เกี่ยวข้องกับมันเลยก็ปานลี้คิมฮวงผงกศีรษะกล่าวว่า ข้าพเจ้ามีวาจาต้องการถามมันขอบตาเหล่งเล้งแดงขึ้นอีกครั้งก้มศีรษะกล่าวข้าพเจ้าไม่อาจไปเป็นเพื่อนท่านไม่ได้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 เหล่งเล้งแทบจะหลั่งน้ำตาออกมาแล้วนางกล่าวเสียงเครือข้าพเจ้าทราบท่านคิดจะทิ้งข้าพเจ้าอีกแล้วลี้คิมฮวงถอนหายใจยาวกล่าวเสียงนุ่มนวลว่าข้าพเจ้าก็ต้องการกินเกี๊ยวน้ำไหนเลยจะไม่กลับมา เหล่งเล้งขบริมฝีปากแล้วกล่าวก็ได้ข้าพเจ้ายอมเชื่อถือท่านหากท่านหลอกลวงข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะรอท่านในร้านนั้นตลอดชีวิต กระยาจกนั้นเดินไม่เร็วเท่าใดแต่ลี้คิมฮวงกลับไม่รีบร้อนไปไล่มันให้ทันบนถนนสายนี้นับว่ามีคนมากมายเกินไปจริงๆคนมากย่อมมิใคร่สะดวกต่อการสนทนาจะว่าแต่ลี้คิมฮวงยังพบเห็นในตาของคนชุดขาวจับดูตนแน่วนิ่งคล้ายดั่งพันรู้สึกตนน่าสนใจยิ่งกว่านกในกรงอีกมากนัก ลี้คิมฮวงก็ใคร่จะพิจารณาคนชุดขาวให้ละเอียดกว่านี้ฝีมือการใช้นิ้วตัดแท่งเงินของมันเมื่อครู่ นับว่ากระตุ้นความสนใจของลี้คิมฮวงได้รุนแรงยิ่งยอดฝีมือระดับมันยุทธจักรยุคนี้มีอยู่ไม่มากเลยความจริงแล้วลี้คิมฮวงก็คิดไม่ออกในโลกนี้ยังมีผู้ใดมีพลังนิ้วระดับนี้เล็งเล้งเปรียบมันได้ไม่เกินเลยไปเลยหรือนิ้วของคนผู้นี้ไม่ใช่เป็นเลือดเนื้อขอเพียงเป็นคนฝึกวิทยายุทธไม่ได้พบยอดฝีมืออันสูงเยี่ยมเยี่ยงนี้มิใช่คิดเข้าไปประลองกับมันก็ต้องใคร่เข้าไปคบหาเป็นสหายกับมัน หากเปลี่ยนเป็นยามปกติลี้คิมฮวงก็ไม่ได้นอกเหนือกว่านี้แต่บัดนี้กลับไม่มีอารมณ์เยี่ยงนั้นลี้คิมฮวงสืบหาที่ท่วงกะมาเป็นเวลานานอย่างยิ่งยังคงไม่ได้ข่าวคราวแม้สักน้อยนิดครั้งนี้ย่อมไม่ยอมปล่อยโอกาสผ่านไปเป็นอันขาดคนชุดขาวได้เดินเข้ามาแล้วคล้ายดังคิดจะขวางทางลี้คิมฮวงเอาไว้ดีที่หมู่ผู้คนซึ่งแตกกระจายไปเมื่อครู่ได้ออกกันเข้ามาอีกคราแย่งกันชมบุคลิกของคนชุดขาวเป็นโกลาหล ลี้คิมฮวงจึงฉวยโอกาสนั้นเบียดเข้าไปในหมู่ผู้คนไม่เงยหน้ามองอีกครั้งกระยาจกคนนั้นถึงกลับไปถึงปลายถนนแล้ววกเข้าไปทางซ้าย ทางซ้ายมีถนนอีกสายหนึ่งแต่คนน้อยกว่ากันมากมายและไม่ยาวเท่าใดด้วยลี้คิมฮวงก้าวอาดอาดตามไปกระยาจกคนนั้นถึงกับหายตัวไปแล้ว เดินตามทางสายนั้นได้เลี้ยวเข้าอีกสายหนึ่งยังคงไม่เห็นเงาร่างกระยาจกผู้นั้นอีกมันไฉนพลันสาบสูญไปแล้วลี้คิมฮวงสะกดใจให้เยือกเย็นเดินเลาะตามผนังกำแพงไปอย่างเชื่องช้าถนนสายนี้สองฟากข้างล้วนเป็นหลังบ้านของคฤหาสน์ใหญ่ในซุ้มประตูเบื้องหน้าคล้ายมีคนนั่งยองๆอยู่ผู้หนึ่งในมือยังไม่ทราบถือของใดกำลังถูอยู่กับตัวตลอดเวลา ลี้คิมฮวงไม่ทันเห็นเงาร่างมันก็เห็นหมวกเก่าขาดใบนั้นก่อนที่แท้กระยาจกผู้นั้นมาซ่อนอยู่ที่นี่เองมันกำลังทำอะไร ลี้คิมฮวงไม่คิดจะไปก่อกวนให้มันตื่นตระหนกจะเดินช้าๆเข้าไปกระยาจกผู้นั้นยังคล้ายตระหนกจนสะดุ้งเฮือกใหญ่รีบซ่อนของในมือไว้ด้านหลังทันที แต่ลี้คิมฮวงกลับไวกว่ามือมันมากแลเห็นแล้วว่าที่มือมันถือเป็นเศษเงินชิ้นเล็กๆชิ้นหนึ่งแสดงว่าเป็นเงินที่คนชุดขาวตัดออกเมื่อครู่และถูกมันถูจนเป็นประกายแวววาวแล้วลี้คิมฮวงถามอย่างยิ้มแย้มว่าสหายแซ่ไรกระยาจกคนนั้นถลึงตากล่าวว่าเราไม่ใช่สหายของท่านท่านก็ไม่ใช่สหายของเราเราไม่รู้จักท่านท่านก็ไม่รู้จักเราลี้คิมฮวงยังคงกล่าวอย่างยิ้มแย้มว่าข้าพเจ้าใคร่ถามท่านถึงคนผู้หนึ่งคนนั้นท่านต้องรู้จักกระยาจกคนนั้นสั่นศีรษะพึมพำเราไม่รู้จักผู้ใดทั้งสิ้นผู้ใดก็ไม่รู้จักเราเราไม่รู้จักคนเลยแม้สักผู้เดียวไม่มีคนรู้จักเราเลยแม้สักผู้เดียวด้วย คนนี้ถึงกับครุ่มครุ่มคลั่งคลั่งอยู่บ้างจริงๆเป็นวาจารวบรัดชัดๆแต่กระพานกล่าวไปย้ำมาหลายครั้งคราและตอนกล่าววาจาปากคล้ายดังอมไก่ไข่ไข่ไก่ไว้อ้อมแอมไม่ชัดเจนเลย ขณะลี้คิมฮวงคิดจะหาวิธีอื่นไปถามไถ่มันมันพลันมุดผ่านซอกแขนลี้คิมฮวงวิ่งออกไปจนคล้ายเป็นหมอกควัน มันกลับวิ่งรวดเร็วอย่างยิ่งแต่ไม่ใช่เป็นวิชาตัวเบาเด็ดขาดกระยาจกทั้งแผ่นดินต่างวิ่งกันรวดเร็วยิ่งนี่คล้ายดังเป็นความสามารถเพียงประการเดียวของกระยาจกทั้งหลายแต่ลี้คิมฮวงย่อมไวกว่ามันมากมายนัก กระยาจกผู้นั้นวิ่งพลางหอบหายใจกล่าวไปพลางท่านเป็นผู้ใดคิดทำอย่างไรต้องการชิงเงินของเราเหรอ ลี้คิมฮวงหัวเราะเบาๆพลางตบมือไปถึงกับชิงเศษเงินในมือมันมาจริงๆกระยาจกผู้นั้นแผดสุดเสียง <coughs> ช่วยด้วยช่วยด้วยแย่แล้วมีโจรมาชิงเงินของเราแล้วดีที่ถนนสายนี้เปลี่ยวอย่างยิ่ง ไม่เห็นมีเงาร่างผู้คนเดินไปมาไม่ฉะนั้นลี้คิมฮวงกลับไม่ทราบควรทำอย่างไรจริงๆหากกระทั่งเงินของกระยาจกยังจะช่วงชิงใหญ่ไม่ใช่กลายเป็นโจรอันดับแปดแล้วหรือเสียงของกระยาจกผู้นั้นดังกว่าเดิมรีบคืนเงินให้เราไม่เช่นเราเสี่ยงชีวิตกับท่านทันทีลี้คิมฮวงกล่าวอย่างยิ้มแย้ม ก็เพียงท่านตอบคำถามเราไม่กี่ประโยคเราไม่เพียงคืนเงินแก่ท่านเท่านั้นยังให้ท่านอีกแท่งแดงกระยาจกผู้นั้นกะพริบตาคล้ายดังครุ่นคิดอยู่เป็นนานจึงผงกศีรษะกล่าวก็ได้ท่านจะถามเรื่องอันใด ท่านเป็นสหายของที่ท่วงกะหรือไม่เราไม่มีสหายกระยาจกที่ยากไร้ต่างไม่มีมิตรสหายอย่างนั้นท่านเหตุใดจึงต้องช่วยเหลือมันกระยาจกคนนั้นสั่นศีรษะระรัวกว่าเดิมกล่าวว่าเราไม่ช่วยเหลือผู้ใดทั้งสิ้นผู้ใดก็ไม่เคยช่วยเหลือเราลี้คิมฮวงกล่าวอย่างครุ่นคิดหรือวันนี้ท่านไม่ได้พบเห็นคนรูปกายสูงใหญ่ผิวดำอย่างยิ่งใบหน้ามีหนวดเครามากมายอย่างยิ่งหรือ กระยาจกผู้นั้นครุ่นคิดแล้วกล่าวว่าเราคล้ายด่างเคยพบมาคนหนึ่งฮะท่านพบมันในที่ใดในห้องส้วมห้องส้วมหรือ ห้องส้วมก็เป็นสถานที่ถ่ายอุจจาระเรากำลังถ่ายอุจจาระเจ้าเด็กน้อยคนนั้นพลันบุกเข้ามาถามเราต้องการได้สุราสักหลายชั่งหรือไม่ ฮ่าฮ่าฮ่าผู้ใดไม่คิดจะได้สุราหลายชั่งมาดื่มเหล้าแต่เราเห็นเจ้าเด็กคนนั้นสวมใส่เก่าขาดกว่าเราซะอีกมันไหนเลยมีเงินทองมาซื้อสุราให้เราดื่ม คนที่ยิ่งมีเงินทองยิ่งพอใจแซงเป็นยากจนหรือท่านไม่เข้าใจเหตุผลนี้กระจกผู้นั้นแซงหัวเราะบ้างแล้วกลางไม่ผิดแม้แต่น้อย เด็กผู้นั้นมีเงินทองจริงๆและยังให้เราดูด้วยเราจึงถามเราต้องอย่างทำอย่างไรจึงจะได้เงินแท่งนั้นมันว่าอย่างไรเล่า เราเข้าใจว่ามันจะต้องมีลวดลายพิกลพิสดารใดกันมีคาดมันเพียงต้องการให้เราเปลี่ยนเสื้อผ้ากับมันจากนั้นก้มศีรษะออกไปอย่าได้เงยหน้าเป็นอันขาดฮ่าฮ่าฮ่านับว่าท่านได้เงินแท่งนี้มาอย่างง่ายดายอย่างยิ่งครั้งนี้ลี้คิมฮวงกับหัวเราะด้วยใจจริง บุคคลเช่นดังที่ท่วงกะตอนนี้ถึงกับรู้จักใช้อุบายจักจั่นทองลอกคราบนี่เป็นเรื่องที่พึงปิติยินดีจริงๆกระยาจกคนนั้นหัวเราะเบิกบานใจกว่าเดิมกล่าวต่อไปว่าใช่แล้วดังนั้นเราจึงคิดว่าเด็กน้อยคนนั้นจะต้องมีโรคภัยใดอยู่ ลี้คิมฮวงกล่าวอย่างยิ้มแย้มเราก็มีโรคภัยและเงินของเรายังได้ง่ายดายกว่ามันอีกด้วยเป็นความจริงหรือลี้คิมฮวงล้วงเงินในตัวออกมาจนหมดสิ้นตอนแจกจ่ายทรัพย์สินสมบัติแก่ผู้อื่นนั้นที่ท่วงกะยืนกรานลี้คิมฮวงต้องเหลือเป็นค่าใช้จ่ายจำเป็นของชีวิตบ้าง ในหลายปีที่ผ่านมาลี้คิมฮวงก็อาศัยจำนวนนี้เป็นค่าครองชีพไม่ฉะนั้นจะว่าแต่ดื่มสุราเลย กระทั่งอาหารยังต้องเป็นปัญหาซึ่งนี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งในจำนวนมากมายที่ลี้คิมฮวงตื้นตันน้ำใจที่ท่วงกะ กระยาจกนั้นมองดูเงินในมือลี้คิมฮวงจนตาเหลือกค้างไปแล้วลี้คิมฮวงยิ้มพลางกล่าวก็เพียงท่านสามารถพาเราไปหาเด็กที่มีโรคภัยผู้นั้นเราจะมอบเงินทองจำนวนนี้แก่ท่านทันทีกระยาจกนั้นรีบชิงกล่าวว่าตกลงเราพาท่านไป แต่เงินท่านต้องมอบให้เราก่อน ลี้คิมฮวงรีบประคองเงินทองทั้งมวลให้ไปทันทีขอเพียงหาที่ท่วงกาพบแม้นับว่า จะควักหัวใจลี้คิมฮวงออกมาก็ยินยอมไม่ลังเลเลย กระยาจกคนนั้นหัวเราะจนน้ำลายไหลเป็นทางซุกเงินทองไปตามตัวอย่างวุ่นวายพลางหัวเราะฮิฮะไปพลาง เราเห็นว่าเงินทองเหล่านี้ของท่านต้องขโมยมาแน่ไม่เช่นนั้นไหนเลยยอมกำนันแก่ผู้คนง่ายดายป่านนี้ตอนมันชิงเงินทองย่อมไม่อาจไม่กระทบมือของลี้คิมฮวงได้ปลายนิ้วของมันเพิ่งสัมผัสกับมือลี้คิมฮวงนิ้วทั้งห้าพลันตะบคว้าทันทีลี้คิมฮวงรู้สึกข้อมือคล้ายดังมีคีมเหล็กหนีบไว้อย่างรุนแรงจากนั้นร่างถึงกับถูกควงขึ้นมากระยาจกคนนี้ไม่เพียงลงมือรวดเร็วจนหน้าขวัญเสียเท่านั้นการตะบกคว้าทั้งสองท่วงท่าถึงกับแฝงหลักวิชาน่าสะพรึงกลัวที่สุดของยุทธจักรยุคนี้อยู่สี่วิชา ตอนปลายนิ้วมันสัมผัสกับปลายนิ้วลี้คิมฮวงได้ใช้สิบแปดท่าสัมผัสท่าต้องล้มของหลักวิชาภายใจมาตรฐานมิว่าผู้ใดถูกมันสัมผัสต่างยำไม้สลัดหลุดได้เลย จากนั้นมันใช้เจ็ดสิบสองกระบวนท่าคว้าจับคิมหน้าชิวของสำนักบูดถึงคว้าข้อมือลี้คิมฮวงเอาไว้มิว่าผู้ใดหากถูกคว้าชีพจรข้อมือพลังภายในก็ยังไม้ใช้ออกมาอีกเลย จากนั้นมันใช้ออกด้วยมือแยกกล้ามเนื้อบิดกระดูกบิดกระดูกของลี้คิมฮวงให้เคลื่อนจากกันการควงในครั้งสุดท้ายของมันถึงกับใช้วิชามวยปล้ำของนอกกำแพงใหญ่มิว่าผู้ใดหากถูกมันควงขึ้นเหวี่ยงลงอย่าหมายคลานขึ้นได้อีกเลยวิชาทั้งสี่บ้างเป็นวิชามาตรฐานของเส้าหลิน บ้างเป็นไม้ตายของบูตึงบ้างเป็นกำลังภายในที่แท้จริงบ้างเป็นกำลังภายนอกอันกล้าแข็งไม่ว่าเป็นวิชาใดต่างไม่ใช่ฝึกมาได้ง่ายดายเด็ดขาดแม้นับว่าฝึกเป็นก็ยากยิ่งจะฝึกให้เชี่ยวชาญชำนาญ แม้นับว่าฝึกเชี่ยวชาญแต่อย่างน้อยต้องทุ่มเทความพยายามไม่ต่ำกว่าสิบปีจึงจะสำเร็จได้ระดับนี้ แต่กระยาจกผู้นั้นกลับฝึกวิชาทั้งสี่ได้แคล่วคล่องเจนจัดสูงส่งดุจเป็นปรมาจารย์ของสำนักนั้น แม้นับว่าลี้คิมฮวงดูออกว่ามันไม่ใช่คนธรรมดาแต่นึกไม่ถึงเด็ดขาดว่ามันจะเป็นยอดฝีมือสูงระดับนี้แม้นทราบว่ามันมีวิชาฝีมือแต่นึกไม่ถึงเด็ดขาดว่ามันจะลอบประทุษร้ายตนได้ในชั่วชีวิตลี้คิมฮวงไม่เคยตระหนกถึงป่านนี้มาก่อนเลยลี้คิมฮวง นอนตัวแข็งทื่อกับพื้นดุจปลาตายถูกฟาดจนตาลายพร่างพรายแทบสลบสลายรอจนเมื่อประกายทองในดวงตาจางหายไปแล้วเห็นใบหน้ากระยาจกนั้นอยู่ที่เบื้องหน้ากำลังนั่งยองๆทางข้างกายใช้มือข้างหนึ่งเค้นคอลี้คิมฮวงเอาไว้ จ้องมองอย่างยิ้มแย้มแจ่มใสคนผู้นี้เป็นใครกันแน่เหตุใดต้องลอบประทุษร้ายเรา หรือมันรู้จักเราเป็นใครตั้งแต่แรกแล้วหรือมันมีความสัมพันธ์ใดกับที่ทุ่งกะอีกเล่า มาดว่าในใจลี้คิมฮวงมีปัญหาคลางแคลงมากหลายแต่ไม่ได้ถามเลยแม้สักประโยคเดียวในสภาพเยี่ยงนี้ลี้คิมฮวงรู้สึกยังคงหุบปากไว้จะสมควรกว่าแต่กระยาจกนั้นเอ่ยปากขึ้นแล้วกล่าวอย่างยิ้มแย้มว่าท่านเหตุใดไม่กล่าววาจาลี้คิมฮวงยิ้มพลางกล่าวหากคอของท่านถูกคนเค้นไว้ยังมีวาจาใดน่าว่ากล่าวเล่าหากมีคนลอบประทุษร้ายเราและเค้นคอเราไว้อีกเราจะต้องกลด่าบรรพบุรุษทั้งสิบแปดชั่วคนมันออกมา ในตาข้าพเจ้ามิได้บอดแต่ดูไม่ออกว่าท่านเป็นยอดฝีมือมีวิชาสูงสุดอยู่จะด่ามีแต่ต้องด่าตัวเองไหนเลยไปตำหนิผู้อื่นได้เล่า กระยาจกหัวร่อแล้วหัวร่อพลางสั่นศีรษะกล่าวท่านนับเป็นคนพิกลจริงๆคนพิกลเช่นท่านเรากลับยังไม่เคยพบมาเลยท่านกล่าวอีกสองคำเราน่ากลัวต้องหน้าแดงแล้วมันพลันส่งเสียงดังๆคนผู้นี้มิเพียงเป็นวิญญูชนเท่านั้นยังเป็นคนดีงามอย่างยิ่งบุคคลเช่นนี้เราทนทานไม่ได้อยู่เสมอมาหากว่าท่านยังไม่แจ้งออกมาเราก็จะไม่เกี่ยวข้องแล้วที่แท้มันยังมีพวกพ้องอยู่ลี้คิมฮวงเดาไม่ออกเลยว่าพวกพ้องของมันเป็นใครกันแน่ได้ยินเสียงเอียดเบาๆประตูเล็กที่ด้านข้างถูกเปิดออกมีคนเดินทยอยกันมาถึงหกเจ็ดคนพอเห็นพวกเหล่านี้ลี้คิมฮวงจึงตระหนกขึ้นอย่างแท้จริง ลี้คิมฮวงนึกไม่ถึงเด็ดขาดหลายคนนี้จะเป็นพวกพ้องของกระยาจกผู้นั้นได้ที่แท้เรื่องราวตั้งแต่ต้นจนปลายล้วนเป็นแผนที่พวกมันวางไว้ก่อนแล้วคนที่ออกจากประตูน้อยมาก่อนถึงกับเป็นหมอดูตาบอด จากนั้นเป็นหญิงชราตาเดียวชายฉกรรจ์เสื้อเขียวคนขายเต้าหู้แห้ง ลี้กิมฮวงถอนหายใจดังเฮือกฝืนยิ้มกล่าวแผนเยี่ยมแผนเยี่ยมนับถือนับถือ ใบหน้าหมอดูตาบอดยังคงเฉยชาไร้ความรู้สึกกล่าวเสียงกระด้างว่ามิกล้าลี้กิมฮวงกล่าวอีกครั้งว่าที่แท้เรื่องนี้ความจริงไม่ได้เกี่ยวข้องที่ทุ่งกะแม้แต่น้อยหมอดูตาบอดกล่าวช้าๆต้องเกี่ยวอยู่บ้างเพียงแต่ว่ากระยาจกนั้นรีบชิงกล่าวเพียงแต่ว่าเราไม่เคยพบที่ทุ่งกะมาเลยและไม่ทราบมันเป็นคนเช่นไรจึงได้ร่วมแสดงการละเล่นนี้กับพวกมันเพื่อจงใจท่านดูโดยเฉพาะที่คิลีคิมฮวงฝืนยิ้มกล่าวนับเป็นการแสดงยอดเยี่ยมอย่างยิ่งจริงๆหมอดูตาบอดกล่าวต่อไปว่า นับเป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยมอย่างยิ่งจริงๆไม่เช่นนั้นไหนเลยจะให้ลี้ถ้ำหวยหลงก่อนได้ ที่แท้ท่านทั้งหลายมิเพียงรู้จักข้าพเจ้าเป็นผู้ใดอยู่ก่อนเท่านั้นยังพบเห็นข้าพเจ้าก่อนแล้วด้วยท่านยังมิทันเข้าเมืองก็มีคนพบเห็นท่านแล้วผู้ท่านทั้งหลายจะไหนรู้จักข้าพเจ้าเล่าหากข้าผู้ข้าพเจ้าไม่รู้จักท่านแต่มีคนรู้จักท่านอยู่ในเมื่อท่านทั้งหลายไม่รู้จักข้าพเจ้าเหตุใดจึงสนใจข้าพเจ้าถึงป่านนี้ ก็เพราะที่ทวงกะไง ใบหน้าที่กระด้างเย็นชาของมันพลันแปรเปลี่ยนเป็นเครียดแค้นอำมหิตกล่าวต่อไป พวกข้าคิดถึงมันเป็นอย่างยิ่งแต่จนใจที่หามันไม่พบแต่หากมันทราบว่าลี้ทำหวยอยู่กับพวกข้ามันต้องดั้นด้นหนทางไกลเป็นพันๆลี้มาหาพวกข้าแน่นอน ลี้กิมฮวงยิ้มพลางกล่าวหากมันไม่มาท่านทั้งหลายใหญ่มิใช่ต้องเสียสมองเปล่าเล่าคนตาบอดกล่าวเสียงเย็นชาเรื่องของมันท่านต้องมิยอมละเลยเด็ดขาด เรื่องของท่านมันก็ต้องไม่ชืดชามิแยแสพันธะของท่านทั้งสองพวกข้าทราบกระจ่างมาแต่แรกแล้วมิฉะนั้นไหนเลยจะวางแผนนี้กัน จบตอน